มาถึงช่วงสนทนาพิรับขับข้าวของเราแน่นอนว่าช่วงนี้พลาดไม่ได้โดยประการทางปวงโดยเฉพาะน้องๆที่ชื่นชอบการเล่นดนตรีนะคะเพราะว่ากำลังจะมีกิจกรรมดีๆค่ะที่ทางห้าทิพย์เขาจัดขึ้นนะคะ
ครับ
Sprite Music Contest ครั้งที่ สิบเจ็ด นั่นเองค่ะรอบนี้นะคะน้องๆเยาวชนที่อายุอ่ะไม่บอกระวังเท่าไรถึงเท่าไรจะได้มาร่วมแข่งขันกันนะคะผู้ที่จะมาให้รายละเอียดกับเราวันนี้ค่ะท่านแรกนะคะคุณสุริพันธ์ปัทมาคมผู้จัดการฝ่ายกิจกรรมพิเศษบริษัทห้าทิพย์จำกัดมหาชนหรือว่าพี่ย้ายนั่นเองนะคะอีกหนึ่งท่านค่ะท่านรัชกฤษพานุอัครโชติหรือว่าอาจารย์
อืม ครับ
X นะคะรองคณบดีฝ่ายบริหารและสื่อสารองค์กรคณะศิลปกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยทักษิณค่ะ และก็อีกหนึ่งคนนะคะนายเอกราชวังเฮมราหรือว่าน้องต้าคนนี้เป็นแชมป์ Sprite Music ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด หรือว่าน้องต้านั่นเองต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ อา
และก็แน่นอนว่ากิจกรรมครั้งนี้จะมีน้องๆหลากหลายพื้นที่ได้เข้าร่วมกิจกรรมเพราะฉะนั้นขออนุญาตเปลี่ยนเป็นภาษากลางก่อนนะคะเพื่อจะได้พูดคุยกันค่ะก่อนอื่นถามพี่ใหญ่ก่อนเลยว่าทางบริษัทหาดทิพย์เนี่ยเราให้ความสำคัญกับการพัฒนาเยาวชนแล้วก็ในการมอบประสบการณ์ด้วยการเปิดเวทีแสดงความสามารถทางด้านดนตรีนี้ยังไงบ้างคะ
ครับ เปลี่ยน ใช่
คือคือจริงๆเนี่ยทางหาดทิพย์เราได้มีแบบกิจกรรมในการส่งเสริมแล้วก็พัฒนาเยาวชนหลากหลายรูปแบบ
อืม
ทั้งการให้ทุนการศึกษา แต่ก่อนเราก็จะมีการจัดโครงการประกวดแฟนต้ายุวทูตเคยได้ยินไหมคะ
เคยได้ยิน
ครับ
ค่ะแล้วก็เราก็จะมีการที่พัฒนาเด็กในทางเกี่ยวกับเรื่องการศึกษาด้วย
ค่ะ ค่ะ
เราจัดค่ายเรียนภาษาอังกฤษที่ประเทศอังกฤษ
อืม
ครับ
ค่ะ
เอาเยาวชนเนี่ยไปฝึกการใช้ชีวิตที่ประเทศอังกฤษ
อืม
เรียนรู้ภาษาอังกฤษและทำกิจกรรมว่าเด็กนักเรียนอังกฤษเขาเรียนหนังสือเสร็จเขาทำกิจกรรมอะไรบ้างอยู่อยู่ประมาณ สองถึงสาม เดือน แล้วก็กลับมาหลังจากนั้นแล้วก็จะมีโครงการเรียนภาษาอังกฤษที่ประเทศไทยนำเด็กทั้งหมดไปเข้าค่ายภาษาอังกฤษที่ภูเก็ต
ค่ะ
อยู่ประมาณ สิบห้า วัน
โอ
เด็กก็ทำกิจกรรมในค่ายก็จะเป็นพูดภาษาอังกฤษหมดเลย
้
เพราะว่า
ค่ะ
ทางกรรมการผู้จัดการก็เล็งเห็นว่าภาษาอังกฤษสำคัญในอนาคตสำหรับเด็กๆก็ก็ทำแล้วก็เรามีโครงการเกี่ยวกับเอ่อ เรียกว่าค่ายหาดทิพย์จูเนียร์
ครับ
ค่ะ
ก็คือเด็กทุกคนที่เคยทำกิจกรรมกับหาดทิพย์ก็จะมาร่วมทำกิจกรรมอันนี้ทุกปี เราทำเด็กเอาเด็กไปอยู่ร่วมกัน การใช้ชีวิตร่วมกันการสามัคคี การทำ ซี เอส อาร์ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็โครงการ Sprite Music นี่ก็เป็นโครงการหนึ่งที่ทางหาดทิพย์ก็เขาเรียกว่าเอ่อ เห็นความสำคัญถึงเด็กต่างจังหวัดอะ
ค่ะ
ครับ
ทุกคนเคยได้ยินโครงการ Coke Music Award ใช่ไหมคะจะเป็น
ใช่อันนี้หลายคนคงจะ
อา
ใช่เป็นโครงการประกวดวงดนตรีที่
คุ้นมาก
เยาวชนทั่วประเทศใฝ่ฝัน
ใช
อยากไป
ครับ
่
ซึ่งมีเด็กต่างจังหวัดหลายคนที่เขาคิดว่าแบบเหมือนเราอยู่ไกลอ่ะไม่มีโอกาส
อยู่ไกลไม่ได้ไป
อืม
ใช่
อืม
หาดทิพย์เราก็เลยสานฝันให้กับเยาวชนชาวใต้
ค่ะ
ได้มีโอกาสนำความสามารถหรือความรักในด้านดนตรีเรามารวมตัวกันแล้วก็ประกวด
อืม
เป็น Sprite Music Contest ค่ะ
นี่ครั้งนี้ก็เป็นครั้งที่
อืม
สิบเจ็ด แล้วด้วย
ใช่แล้วผลการตอบรับในครั้งที่ผ่านๆมาเป็นยังไงครับบ้างครับพี่ใหญ่ครับ
ใช่ค่ะ ก็ดีขึ้นเรื่อยๆนะคะ ครั้งแรกเนี่ย Sprite Music Contest เนี่ยเราจัดในงานเกษตรเมื่อ สองพันห้าร้อยสี่สิบแปดซึ่ง
ค่ะ อืม
ตอนนั้นงานเกษตรเนี่ยเหมือนเพิ่งเริ่มจัดในภาคใต้ครั้งแรกๆ ก็คือเราก็ร่วมกับทางมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์แล้วก็สร้างสีสันให้กับงาน
ค่ะ อืม
ก็มีการจัดประกวดที่เวทีกลางของงานก็
ค่ะ อืม
บางปีเราก็จะมีแบบเอาเยาวชนเอาวงดนตรีมาเล่นระหว่างที่เด็กมีประการประกวด Sprite Music น้องๆ
ครับ
ค่ะ
เยาวชนที่อยู่จังหวัด songkhla ใกล้เคียงก็มาเชียร์เพื่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็โตขึ้นเรื่อยๆ
อืม
พอช่วงสองปีที่โควิดอะค่ะ งานเกษตรหยุด เราก็แบบโอ้โหเด็กๆก็ถามมาปีนี้ไม่มีเหรออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อื
เราก็ตัดสินใจว่าถ้าอย่างนั้นเราควรจะต้องแบบหาที่ที่จัดให้เด็กดีกว่า
ม
เพราะว่าถ้าเราล้อไปตลอดไปอ่ะ ถ้าเกิดมีเหตุการณ์อะไรอีกเด็กก็ปิดโอกาสเด็กคือบางทีใช่ค่ะ
ก็จะขาดโอกาส
ก็เลยปรับเปลี่ยนวิธี คราวนี้เราปรับปรุงใหม่หมดเลย
อื
ซึ่งปีที่แล้วเนี่ยเป็นปีแรกที่เราเริ่มโดยการที่แบบเหมือนให้เด็กสมัครออนไลน์
ม ค่ะ
มีการส่งคลิปมาออดิชั่น
ครับ
แล้วก็ตัดสิน แล้วก็มาสู่รอบชิงชนะเลิศ ซึ่งเราก็ได้เด็กปีที่แล้วนี่เด็กหลากหลายมาก
ค่ะ
อืม
ระนองก็มา
โอ้โฮ
นราธิวาสปัตตานีคือมาหลากหลายภูกงภูเก็ตมาหมดเลย ซึ่งปีที่แล้วได้ตอบรับนี่ห้าสิบกว่าวง
อื
จริงๆแล้วคือเยอะกว่านี้นะคะ
ม
แต่ว่าเป็นภาคอื่น
ค่ะ
เพราะว่าจริงๆแล้วของ
อืม
Sprite Music Contest เนี่ยเราอ่ะเอ่อให้โอกาสเด็ก คือตอนนี้เราทำกับเด็ก เราความที่หาดทิพย์เป็นบริษัทที่ตั้งอยู่ในภาคใต้แล้วลูกค้าเราก็เป็นคนใต้
ใช่
เราก็อยากทำกิจกรรมกับเยาวชนชาวใต้ก่อนใช่
ที่อยู่ในชาวใต้
ครับ
ค่ะ ก็จะเป็นน้องๆก็จะประมาณ
อืม
สิบสามถึงสิบเก้า ปี แล้วก็ต้องศึกษาอยู่ในระดับมัธยมศึกษาในภาคใต้เท่านั้นนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
นี่ก็เป็นกลุ่มช่วงอายุ
อืม
สิบเก้า ปีคงเลยไปแล้วใช่ไหมคะน้องก้าว
เราเลยกันมาสักพักหนึ่งแล้วครับ
แต่ก็เชื่อแน่ว่าพ่อแม่ผู้ปกครองหลายคนที่อยากจะให้ลูกได้ได้ใช้เวทีนี้แสดงศักยภาพก็จะเป็นเวทีหนึ่งนะคะ ก็คือ Sprite Music Contest ทีนี้อาจารย์ X รอบนี้เข้ามามีส่วนร่วมด้วย หลายๆคนคงตั้งคำถามว่าอาจารย์เข้ามามีส่วนร่วมได้ยังไง แล้วก็การเข้ามาเป็นคณะกรรมการตัดสินเนี่ยเป็นยังไงคะ
ก็ต้องขอขอบคุณทาง Sprite Music Contest ด้วยนะครับที่ให้โอกาสผมมาเป็นคณะกรรมการนะครับ ก็ ตอนนี้ก็เป็นมาเกือบเกือบสิบปีแล้วนะครับ
ว้าว
ก็ได้เห็นความเปลี่ยนแปลงเยอะนะครับ
ค่ะ
ก็เมื่อก่อนเนี่ยเด็กๆเนี่ยเขาจะเล่นเพลงง่ายๆนะครับ แล้วก็แบบตัดสินได้ง่ายมากครับ เพราะว่าเราจะมีวงที่แบบโดดเด่นอยู่ประมาณสัก สองสาม วงที่เราสามารถตัดสินได้
อืม ค่ะ
นะครับ แต่พอมาปัจจุบันเนี่ยยกตัวอย่างเช่นว่าเมื่อเมื่อปีก่อนเนี่ยทุกวงเนี่ยเขาเขาเก่งหมดเลยครับเขาเก่งหมดเลย
ค่ะ
เป็นเป็นความยากลำบากในการ ตัดสินมากๆนะครับ
อืม
เพราะว่าปัจจุบันนี้เนี่ยเด็กเข้าถึงสื่ออะไรได้เยอะนะครับกีตาร์คีย์บอร์ดกลองอะไรเงี้ยเขาสามารถที่จะเล่นได้เหมือนแผ่น เพราะว่ามันมีการ
ครับ
cover หรือว่าการสอนอยู่ใน YouTube เนี่ยเยอะมากมายนะครับ
อื
อืม
ทีนี้เมื่อเด็กมา
ม
มารวมวงกันเนี่ย ก็ทุกคนเขาเก่งหมด
ค่ะ
แต่ทีนี้เราก็จะดูจุดจุดที่แบบ อ่าจุดที่ มีการแบบตรงนั้นเล่นผิด หรือว่าเล่นไม่พร้อมกัน หรือว่าจังหวะที่มันไม่ไม่เหมือนกันอะไรเงี้ยหรือว่า character ของเพลงที่เล่นแล้วมันเข้ากันเนี่ยมันมีความเปลี่ยนแปลงตรงนี้ ผมก็เลยต้อง นำตรงนี้มาตัดสินนะครับเพราะว่าความเก่งเนี่ยเก่งเก่งหมดทุกวงอยู่แล้วตรงนี้นะครับจากเมื่อก่อนเมื่อก่อนยังไม่เมื่อก่อนนะบางทีบางวงเล่นยังเพี้ยนอยู่เลยตั้งสายกีตาร์ยังเพี้ยนอยู่เลย
อืม ค่ะ
แต่ปัจจุบันเนี่ยเรื่องเครื่องดนตรีเรื่องความเพี้ยนเนี่ยไม่มีแล้ว
<chuckles> ครับ
เหลือแต่ว่าเขาใช้ความสามารถแล้วมี character ของวงออกมา แล้วก็สร้างสีสันออกมาให้มันได้ดีที่สุดตรงนั้นนะฮะครับผม
อืม
อืม อย่างที่อาจารย์บอกว่า ด้วยความที่เป็นคณะกรรมการมาหลายปี พอยิ่งนวัตกรรมมัน มันเริ่มก้าวล้ำนำหน้าไปเรื่อย ๆ อะไรที่ทำให้อาจารย์ว้าวมาก ๆ กับการแข่งขันในแต่ละปีอะคะ
เอ่อปัจจุบันเนี่ยเด็กเขามีการแบบ cover อ่ะมีการแบบคิด ทำนองขึ้นมาเองนะครับมีการโชว์เครื่องดนตรี
ครับ
โอ
จากจากเพลงที่แบบไม่มีอะไร
้
เขาก็คิดกันขึ้นมาคิดเมโลดี้คิดทำนองเสริมเสริม
ค่ะ
ดนตรีให้มันมีความหลากหลายมากยิ่งขึ้น
อืม
บางเพลงไม่ได้มีเปียโนโซโล่แต่เขาก็ไปคิดลูกเปียโนมาโซโล่บางเพลงไม่มีกีตาร์โซโล่แต่เขาก็เล่นเอากีตาร์ใส่เข้ามาแบบเป็นเป็นล็อกเป็นอะไรเงี้ยฮะ
อืม
อืม
ก็มีความหลากหลายครับ
อื
อ่าใช่
ม ก็คือเป็น เป็นความคิดสร้างสรรค์ของน้อง ๆมากขึ้น
ใช่
คือพยายามเปลี่ยนแหวกแนวจากต้นฉบับเดิมให้เป็นฉบับของพวกเขา
ใช่
อืม
ใช่ครับ
สร้างความมีตัวตนของแต่ละ
ใช่ใช่
ก็เริ่มแบบที่จะปรับ
บทเพลง
แล้วก็ทำดนตรีกันใหม่เพื่อให้แบบ
ใช่
อืม
มีความโดดเด่นมากยิ่งขึ้นนะครับ
เก่งนะ
เพราะเขาต้องมีการแข่งกัน
อืม
ใช่ ยิ่งช่วงโชว์เดี่ยวนี้มันต้อง สมาธิต้องมีแล้ว หนึ่ง อีกอย่างหนึ่งคือความสามารถความชำนาญก็ต้องมีด้วยเหมือนกัน
ครับ
ถูกต้องครับ
เออ
ทีนี้ในรอบนี้ครับอาจารย์ครับ น้อง ๆ ที่จะเข้าร่วมแข่งขันเนี่ย เขาต้องทำอะไรก่อนบ้างในช่วงของการสมัคร หรือว่าต้องทำคลิป Audition อะไรมาก่อน ความยาวกี่นาที อะไรยังไงครับ?
อ่าคลิปต้องเป็นคลิปวิดีโอยาวไม่เกิน ห้า นาทีนะครับ
ค่ะ
ตรงนี้นะฮะบทเพลงก็จะเป็นเพลงช้าหรือว่าเพลงเร็วก็ได้หนึ่งเพลงนะครับก็เป็นรูปแบบวิดีโอแนวนอนเนาะ
ครับ
แล้วก็ผมแนะนำว่าผมอยากจะให้เป็น เป็นไฟล์ เอ็ม พี โฟร์ มากกว่าเพราะว่า
ค่ะ
มันผมมองแล้วว่ามันรองรับที่สุดแล้วนะครับเพื่อให้คณะกรรมการได้ได้ดูเนี่ยทีนี้ก็
อืม
บางวงก็อาจจะมีห้องบันทึกเสียงที่ดีนะครับ
ครับ
หรือว่าบางวงก็อาจจะแบบถ่ายด้วยวิดีโอถ่ายด้วยกล้องโทรศัพท์อะไรเงี้ยแต่ก็ตรงนั้นก็ต้องใช้ความสามารถกันสักนิดนึงนะครับ
มือถือ อืม
แต่อย่างหนึ่งก็คือห้ามห้าม ห้ามบันทึกเสียงแบบในห้องอัดอย่างเช่นว่าบันทึกทีละชิ้นทีละชิ้นทีละชิ้นแล้ว
เอามารวม
มา
มามิกซ์
มามา mix แล้วก็ทีนี้มาอะไรนะมา lip sync อ่ะไม่ได้
อ๋
อืมครับ
อย่างนี้ไม่ได้เราต้องเล่นแล้วก็
อ
เออทันทีเลยนะครับแล้วอัดอัดไว้ด้วยเลยอะไรเงี้ยครับเพราะว่าบางทีเนี่ยบางวงเนี่ยเขาก็อาจจะแบบเอออยากให้มี
อืม
sound ดีๆนะก็เลยเข้าห้องอัดแล้วอัดทีละชิ้นทีละชิ้นทีละชิ้นเสร็จแล้วก็มาทำเป็น เอ็ม วี อย่างนี้ไม่ได้
อืม
นะครับก็ต้องแบบถ่ายให้แบบเห็น pure ๆเลยว่าเนี่ยวงกำลังเล่นจริงๆเล่นสดจริงๆอะไรเงี้ยครับผม
เอาสด
ครับ
ๆ เลย
แบบที่อาจารย์หมายถึงนั่นคือนักร้องมืออาชีพเขาทำกันเลยนะคือเล่นดนตรีแต่ละชิ้นแต่ว่าเราไม่ได้ต้องการถึงขนาดนั้นเพราะเราต้องการแค่
สดๆเลย ใช่
demo
ใช่ใช่
ในการคัดเลือกเข้ามาส่วนหนึ่งก่อนนะคะหลังจากนั้นเดี๋ยวเราค่อยว่ากันอีกทีนึง
ครับ ใช่ใช่
ตอนนี้เปิดรับสมัครหรือยังคะอาจารย์เริ่มให้ส่งคลิป
เปิดแล้วครับเปิดแล้ว
จนถึงวันไหนคะ
จนถึงวันที่สองสิงหาคมครับผม
สองสิงหาคม
สองสิงหาคมถ้าอย่างตอนนี้เนี่ยช่องทางที่จะสามารถส่ง
ครับ
demo หรือว่าส่งไกด์เข้าไปจะส่งได้ช่องทางไหนบ้างคะ
เราก็จะมี เว็บไซต์นะครับ Sprite Music Contest นะครับ
ครับ
com นะครับเข้าไปตรงนั้นได้เลยนะครับผม
นี่นี่คือขั้นตอนของการที่จะเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งทีนี้เรามาถามแชมป์เก่ากันบ้างน้องต้า
ครับ
น้องต้าแอบถามก่อนว่าทำไมเราถึงเลือกเดินเส้นทางทางด้านดนตรีคะ มีอะไรเป็นแรงบันดาลใจหรือว่าเราไปชอบอะไรตรงไหน
คือ คือผมก็เล่นดนตรีมาตั้งแต่ก็ มีความฝันที่อยากจะมีผลงานเป็นของตัวเอง
อืม
ก็อยากเป็นศิลปินและก็เป็นแบบอย่างให้น้องๆครับผมแล้วก็ คือมันเป็นเวทีสไปซ์คือเวทีที่ว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีเลยครับ
ค่ะอย่างที่น้องบอกว่าจุดเริ่มต้นที่ชอบเล่นดนตรี
ครับผม
ชอบเล่นดนตรีประเภทไหนแล้วเราเล่นอะไรอยู่บ้างคะตอนนี้
อ๋อ ผมก็จะเล่นดนตรีสากลครับ
ค่ะและเครื่องดนตรี
เครื่อง เครื่องดนตรี
อ่าเครื่องดนตรีเล่นกีตาร์ครับผม
กีตาร์ นี่สะ
สาเหตุที่ถามเพราะอะไรรู้ไหมถ้าคุณผู้ชมสังเกตสร้อยคอของน้อง
<chuckles>
อันนั้นคือปิ๊ก
ปิกกีตาร์ใช่ไหมครับ?
ใช่ไหม
ครับผม
นี่ชอบถึงขนาดเอามาทำเป็นสร้อยคล้องคลอเลย
ใช่ครับ
อืม
ไม่ธรรมดาเลยทีเดียวเล่นมาสักกี่ปีได้แล้วคะ
อ่ารวมๆแล้วสิบกว่าปีได้ครับ
สิบ กว่าปี
อืม
ครับ
โอ้
เราเล่นกีตาร์ตรงเนี้ยได้กี่ประเภทตอนนี้?
เครื่องดนตรีทั้งหมดก็ ก่อนก่อนจะเล่นกีตาร์ผม เคยอยู่วงโยมาก่อน
วงโยธวาทิต
วงโยธวาทิตของ
ใช่ครับ
อืม
โรงเรียนตอนนั้นตอนอยู่วงโยเราทำหน้าที่อะไรอะคะ
เป่า เป่าทำเป็ดครับ
ทำเป็ด แต่มามาดีดกีตาร์
ทำเป็ดเหรอ?
มีมีก่อนหน้านี้ด้วย
<laughs>
อ๋อก่อนหน้านี้คืออะไรคะ
ดนตรีไทยครับ
โอ้โฮ
ฮะ
โอ้โฮ
คือผมเล่นผม
คุณน้องจะ international ไปไหน
ผมเล่นมาตั้งแต่เด็กเลย
อ๋อ
อืม
ดนดนตรีไทยเล่นอะไรคะ
ตอนนั้นเล่นอังกะลุงครับ
อังกะลุ
เขย่าอย่างงี้
ใช่ครับใช่
ง อุ้ยเราก็เคยเล่นนะอังกะลุง
<chuckles> เขย่าอย่างเดียวไม่เป็นจังหวะนะ
แต่ก็ต้องฟังไอ้นี่ไงฟังตัวโน้ตเวลาเขาผายมือมาเล่นดนตรีไทยเล่นดนตรีสากล
<chuckles>
ครับ
แล้วอะไรเป็นจุดเริ่มต้นทำให้เราเข้ามาใน Sprite Music Contest ล่ะคะ
อ่า ก็ตั้งแต่ผมมาโตในครอบครัวนักดนตรีแล้วก็ผมมาเรียน
ครับ
ผมมาเรียนแล้วก็ผมผมมาเรียนเพราะผมอยากเล่นดนตรี
ค่ะ
อืม
แล้วก็มีโอกาสที่ได้มาประกวด ตอนนั้นก็คือมีอาจารย์แนะนำมา
อืม
แนะนำก็ผมตอนนั้นก็เป็นรุ่นน้อง รุ่นพี่ผมประกวดก่อน
อ๋อ
ครับ แล้วก็ผมก็ได้ประกวดปีแรก
ตอนนั้น
ปีปีตอนนั้น ปีแรกก็ ก็ก็ได้ที่หนึ่งเลย
โอ้
อืม
<laughs> ครั้งแรก
เธอครั้งแรกได้ที่หนึ่งก็ถือว่าไม่
ใช่
ปีแรกของการจัดงานใช่ไหมครับ
ธรรมดา
ปีแรกของผม
ปีแรกของเขา
อ๋อปีแรกของเขา <chuckles> แล้วก็ได้รางวัลที่ หนึ่ง มาเลย ไม่ธรรมดา แล้วเขาผ่านมาตั้งแต่ดนตรีไทย ผ่านมาตั้งแต่เครื่องมืออะไรนะ ตัวอะไรนะ วงโยอะ
ทำเป็ด
ทรัมเป็ตอ่า
ใช่
แล้วก็มาสู่การเป็นวงดนตรี นี่คืออีกหนึ่งบุคคลที่เป็นอัจฉริยะด้าน ด้านดนตรีนะ
แล้วรู้สึกยังไงบ้างพอเข้ามาประกวดครั้งแรกแล้วได้รับรางวัลเลย
รู้สึกรู้สึกตกตกใจตัวเองว่าเอ้ยทำได้ยังไง เพราะว่าผมก็ดูรุ่นพี่ประกวดมาก่อนแบบ
<chuckles>
ตอนนั้นก็คือแบบอยากผมก็ดูอยากเป็นเหมือนรุ่นพี่คนนี้จังคนนี้จัง
ครับ
อืม
อะไรประมาณนั้นนะพี่
ตอนที่เราเข้ามาประกวดตอนนั้นเรามาในลักษณะเป็นเป็นตัวคนเดียวหรือว่ามาในลักษณะเป็นทีมแล้วเราไปคุยกับทีมยังไงอะคะเพราะแน่นอนว่าแต่ละคนก็จะมีแบบอารมณ์ศิลปินแตกต่างกันถูกไหม
ทั้งวงเลยครับ อ๋อ ก็ก็เป็นรุ่นพี่รุ่นน้องอะครับในวงเดียวกัน
อืม
ผมเป็นพี่สุดในวงตอนนั้น
อืม
ครับ
อืม
ก็ผมผมผมคุมน้องทั้งหมดเลย
ครับ
นี่แชมป์เก่าว่าไม่ได้
ใช่ วันนี้มาอวดความเป็นแชมป์ที่งานนี้เดี๋ยวน้องๆจะได้ทำตาม
ใช่แล้วเดี๋ยวมีเซอร์ มีเซอร์ไพรส์ท้ายรายการด้วย
ครับผม
อืม
เดี๋ยวค่อยบอกทีหลังเดี๋ยวถามพี่ใหญ่ก่อนว่าความพิเศษของปีนี้ Sprite Music Contest ครั้งที่ สิบเจ็ด สิ่งที่พิเศษที่จะเกิดขึ้นจะมีอะไรบ้างคะ
พิเศษสิ่งแรกคือรางวัล
ค่ะ
ครับ
รางวัล
<coughs> ปีนี้นะคะรางวัลเราเพิ่มขึ้นจากที่เราจัดมา เราเห็นความตั้งใจของน้องๆเยาวชน
ค่ะ
ที่ในการฝึกซ้อมการรวมตัวตั้งใจที่จะทำคลิปส่งมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยอยากให้กำลังใจเด็กๆ
ครับ
ก็เลยเพิ่มเงินรางวัล
ค่ะ
ปีนี้เราก็คือรางวัลชนะเลิศนี่ก็คือ ห้าหมื่น บาท
ชนะเลิศห้า
อืม
ห้าหมื่นบาทรอเอ่อรองอันดับหนึ่งก็
หมื่น
หมื่นห้าพัน แล้วหลังจากนั้นก็ลดหลั่นลงมา แล้วก็ที่สำคัญก็คือตอนรอบ <coughs> รอบชิงชนะเลิศก็คือพอน้องๆส่งคลิปมาในรอบออดิชั่นเข้ารอบ สิบห้า วงที่จะไปสู่รอบชิงชนะเลิศ
ค่ะ
พอประกาศวันที่ สิบห้า สิงหาค่ะเอ่อเราก็จะมีรูปของวงทุกวงจะลงในเพจ Facebook ของ Sprite Music Contest
ครับ
เชิญชวนเพื่อนๆญาติพี่น้องเข้าไปโหวตเพื่อจะเอ่อชิงรางวัล
<chuckles>
Popular Vote ของ Sprite Music Contest ค่ะ
อ๋อ เป็น Popular Vote
ค่ะ ปีนี้รางวัลเรารวมมูลค่าก็คือ หนึ่งแสน บาทนะคะ
ไม่ธรรมดาเลยทีเดียวแล้วทีนี้หลังจากได้รับรางวัลไปแล้วประสบการณ์สิ่งที่น้องๆจะสามารถต่อยอดล่ะคะจะได้อะไรไปบ้างคะ
ใช่ค่ะ คือรางวัลของ Sprite คือปกติเนี่ยเวลาเราไปประกวดโครงการอื่นๆ ได้รางวัลเสร็จคือจบ
ครับ
ค่ะ
Sprite Music Contest นี่เราก็พิเศษขึ้นก็คือเราอะ จะนำน้องๆเยาวชนทีมชนะเลิศไปพัฒนาทางด้านดนตรี
ค่ะ ค่ะ
ที่คณะดุริยางคศิลป์ที่มหาวิทยาลัยศิลปากรกรุงเทพ
ว้า
ค่ะ
อืม
ว
คือน้องๆเนี่ยเราก็จะไปทั้งวงเลย
ครับ
ค่ะ
อุปกรณ์ดนตรีเรียบร้อย ไปยกไปวงเลยก็ก็ไปเล่นดนตรีให้อาจารย์ดูอาจารย์ฟัง อาจารย์เขาก็จะฟังว่าแต่ละเครื่องควรน้องจะพัฒนายังไง
อื
อืม
ม
ถ้าวงดนตรีวงที่เป็นแชมป์สไปร์แล้วอ่ะจะไปมีประกวดต่อ อาจารย์จะให้เล่นเพลงที่จะใช้ไปประกวด
ค่ะ
อาจารย์จะสอนเทคนิคให้
โอ้
ถ้าวงที่จะแบบเหมือนเอาไปเอ่อเขาเรียกว่าเป็นเล่นดนตรีมืออาชีพหรือโชว์หรืออะไร อาจารย์ก็จะสอนเทคนิคให้ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องดนตรีชนิดต่างๆ เทคนิคการร้องเพลงของนักร้องนำวงอาจารย์ก็สอนค่ะ
อืม Exclusive มาก
แล้วก็ ใช่แล้วก็เราเอาจะนำน้องไปเอ่อเขาเรียกว่าไปเปิดประสบการณ์แสดงดนตรี
ค่ะ
ที่กรุงเทพ คือปีที่แล้วอะความที่วงชนะเลิศอะค่ะ มีคิวประกวดเยอะมาก
อืม
อืม
คือจริงๆเราอะมี plan ที่จะเอาน้องไปโชว์ตรงสยาม แต่ปรากฏว่าคิวน้องกับคิวที่เราจองเอาไว้ไม่ตรงกัน
ครับ
ค่ะ
อืม
ก็เลยเสียดายพลาด
อ
ค่ะ ปีนี้ก็คิดว่าถ้าเกิดมีโอกาสแล้วคิวได้ก็น้องจะได้ไปใช้เขาเรียกว่าเอาความสามารถไปโชว์ให้กับคนกรุงเทพเห็นอาจจะเป็นไวรัลในโซเชียลต่างๆได้ค่ะ
ื ม ไม่ธรรมด
นี่
ค่ะ
ก็เป็นการต่อยอดของน้องๆที่
า
ใช่ค่ะ
หลังจากเสร็จสิ้นการประกวดไปแล้วครับ ทีนี้ครับอาจารย์เอครับ ในรอบนี้นะครับคนที่เข้าประกวดเนี่ยต้องเตรียมตัวยังไงบ้างทั้งเรื่องของการแนวเพลงที่ใช้ประกวดรวมถึงระยะเวลาในในการที่เราจะโชว์แต่ละโชว์ขึ้นมานะครับ
แนวเพลงเนี่ยก็อาจจะเปิดกว้างหน่อยนะครับลูกทุ่งก็ได้นะครับ
อืม
หรือว่าไทยสากลหรือเพลงสากลเนี่ยก็ได้เหมือนกันนะครับ
ค่ะ
ระยะเวลาในการประกวดเนี่ยยี่สิบนาทีนะครับรวมทั้ง sound check แล้ว
อืม
ขึ้นเวทีปุ๊บก็ก็คือ sound check เนี่ยก็จะนับรวมไปในตรงนั้นด้วยกับเพลงอีกสองเพลง
ค่ะ
เพลงสองเพลงก็คือจะเป็นเพลงช้าแล้วก็เพลงเร็ว
อืม
ครับ
นะครับผมปัจจุบันนี้เนี่ยเพลงเร็วเนี่ยมันอาจจะแบบมองได้หลายอย่างว่าบางทีเพลงเร็วเนี่ยเขาบอกเขามองความเร็วอยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบ บี พี เอ็ม เมตรของ metronome อะไรเงี้ยนะครับแต่แต่ผมมองว่าอยากให้อยากจะบอกว่าความเร็วของเพลงเนี่ยถ้าเกิดว่าผมจะนับเป็นเพลงช้าเนี่ยก็อาจจะต่ำกว่าหนึ่งร้อย
อือ ๆ ๆ
บี พี เอ็ม metronome แล้วก็เพลงเร็วเนี่ยก็อาจจะเป็นหนึ่งร้อยขึ้นไปอะไรเงี้ยครับของ metronome อะไรเงี้ยครับ
ครับ อืม
ค่ะเออ
ครับ
ก็คือหลากหลายได้แนวทุกอย่างเลยนะคะ ทีนี้การส่ง Demo เข้าไปเนี่ยก็จะสิ้นสุดวันที่ สอง สิงหาคม
ครับ
การประกาศผลทีมที่จะได้รับคัดเลือกเข้าไปเนี่ย เราจะเริ่มประกาศตั้งแต่วันไหน แล้วคณะกรรมการที่จะมาตัดสินรอบนี้นอกจากอาจารย์แล้วยังมีใครอีกบ้างคะ
อ๋อยังมีครับผมก็ขออนุญาตแนะนำอาจารย์นะครับรายชื่อ
ขออนุญาตสั้นๆนะคะอาจารย์
คณะกรรมการนะครับผม ก็จะมีอาจารย์อ่า ผู้ช่วยศาสตราจารย์นะครับดรนพดลทิพยรัตน์นะครับ
ค่ะ
อาจารย์วิชาโทศิลปะการแสดงและดนตรีวิจักรนะครับมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์นะครับ
ครับ
แล้วก็อา อาจารย์ชัชวาลสุขลังสุขลังนะครับผมอาจารย์สถาบัน Pop Music Academy
อืม
ค่ะ
มหาวิทยาลัยหาดใหญ่นะครับอาจารย์ศิวนัทนะครับ บุญศรีพรชัยนะครับอาจารย์ภาควิชาดนตรีสาขาดนตรีเชิงพาณิชย์นะครับคณะดุริยางคศาสตร์มหาวิทยาลัยศิลปากรนะครับแล้วก็น้องแตงโมนะครับพัชราวรินทรเวชนะครับศิลปินนักร้องอาชีพนะครับเป็นสมัครเป็นสมาชิกในโครงการสหทิพย์จูเนียร์ครับและโครงการแฟนต้ายุวทูตด้วยนะครับก็ผ่านเวทีการประกวดมาเยอะเหมือนกันนะครับเช่น The Voice Thailand Season สี่นะครับก็ได้ได้ได้แชมป์มานะครับหรือเสียงเปลี่ยนสวยก็ได้แชมป์มานะครับแล้วก็แชมป์รายการ
ครับ
นักร้องใหม่ นักร้องสองใหม่นะครับซีซั่นสอง
อืม
ค่ะ
ก็ได้แล้วก็ยังมีการประกวดอีกมากมายเลยของท่าน
ว้
เรียกว่า
แล้วก็
าว
ส่วนผมก็อาจารย์ราชกิจพานุอัครโชคครับจาก
คณะ
ค่ะ
มหาวิทยาลัยทักษิณครับ
กรรมการก็จะมีเป็นผู้
หมอทักษิณ
ผู้ทรงคุณวุฒิและผู้ที่มีความสามารถทางด้านดนตรีนะครับทีนี้ถามน้องต้าบ้างว่า
ใช่
อยากจะให้คำแนะนำยังไงกับน้องๆรุ่นที่จะมาประกวดในหลังจากนี้ในการเป็นตัวอย่างให้น้องๆหน่อยนะครับ
ครับผมอ่าพี่พี่แล้วกันนะ
อ่าค่ะได้
อย่าอย่าอย่า
ก็
ได้ได้
ก็อยากให้น้องทำเต็มที่นะครับแล้วก็ ไม่ต้องสนใจว่าจะถูกจะผิด ทำที่ตัวเองถนัด ครับผม แล้วก็เชื่อมั่นในตัวเองผมว่าจะชนะกรรมการได้ชนะใจกรรมการ
นี่ความสำคัญที่สุดก็คือ
อืม
ใช่
ความมั่นใจ
ความมั่นใจความเป็นตัวเองครับผม
แล้วก็ความฝึกฝึกซ้อมของแต่ละคนนะคะ
ใช่ครับ
วันนี้พาแขกรับเชิญมาอีกคนหนึ่งด้วยใช่ไหม เพราะว่าน้องเนี่ยเป็นอะไรในวงเป็นมือกีตาร์
ใช่ครับผม ตอนนี้เป็นมือกีตาร์ครับผมเป็น
แอบพาใครมาคะ
นักร้องวง
นักร้อง
แอบพานักร้องมาด้วย เดี๋ยวจะให้เข้ามาโชว์สักหนึ่งท่อนติสหนึ่งก่อนที่จะได้ทิ้งท้ายก่อนเข้ารายการ
ได้ครับ
ตัวเองเชิญเพื่อนแบบเท่ๆ เข้ามาในรายการหน่อยซิเอาเชิญ
เอาเป็นพิธีกรเชิญเพื่อนหน่อย
เอาเชิญก่อน
ครับ
one two three โอเค
อ๋อเข้าง่ายจัง
อ๋อ แสดงว่าตัวเองก็จะเป็นคนร้องแล้วก็เดี๋ยวให้เพื่อนเล่น เดี๋ยวขอแค่หนึ่งนาทีพอนะตัวเอง
ได้ครับ
เริ่มเลยค่ะ เชิญค่ะ อันนี้น้องโอมนะคะ
น้องโอมครับ
น้องโอมครับ ไม่เป็นไร เธอจะไม่เป็นอะไร ต่อให้ฝนนั้นจะตกหนักสักเท่าไหร เธออย่ากลัวฝน มันก็แค่ฝน มันอาจทำให้เธอหนาว แต่เธอจะไม่เป็นอะไร ก็เหมือนความเสียใจ ที่มันผ่านเข้ามา แค่ยิ้มและบอกตัวเองว่า มันจะผ่านไป
เย
ขอบคุ้ณมากค่ะน้อง
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
โอมเดี๋ยวน้องโอมยืนรอไว้เลยก็ได้
ได้เลยครับได้
<chuckles>
ค่ะ
ครับขอบคุณครับ
น้องบอกว่าเธออย่ากลัวฝนแต่พี่กลัวฝนเพราะมันเปียก
ใช่
จริงๆฝนไม่ได้ทำให้เปลี่ยนอย่างเดียวฝนน่าจะทำให้เหงาเพิ่มมากขึ้นด้วยครับ
<chuckles>
ว้าวหนึ่งนาทีสุดท้ายเลยค่ะพี่ใหญ่ค่ะได้ฝากเชิญชวนให้กับผู้ที่สนใจได้เข้าประกวดกันค่ะ
อา ทีนี้ ครับผม
ค่ะก็เอ่อ Sprite Music Contest สองพันยี่สิบสาม มาแล้วนะคะ เป็นเวทีใหญ่ ถือว่าเป็นเวทีประกวดวงดนตรีเยาวชน
ครับ
มัธยมศึกษานะคะ ที่ใหญ่ที่สุดในภาคใต้ <clears throat> ถ้าน้องๆนะคะ มีความสนใจทางด้านดนตรี รักในเสียงเพลง รักในการเล่นดนตรี อยากให้เอ่อสมัครเข้ามานะคะ ดับเบิลยู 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 ดอท สไปรท์มิวสิก ดอท คอม นะคะ เรามีฝัน ถ้าเราไม่ทำตามความฝัน ฝันนั้นก็จะไม่เป็นจริงนะคะ
ค่ะขอบพระคุณทุกคนมากเลยค่ะรายละเอียดไปดูเพิ่มเติมได้นะคะในเพจ
ค่ะ
Facebook Sprite Music Contest นั่นเองวันนี้เวลาหมดแล้วเดี๋ยวลากันด้วยเสียงเพลงเพราะๆจากน้องต้าและน้องโอมค่ะทั้งหมดเวลาหมดแล้วนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ